ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถมือสองนะ แต่ว่าสภาพอ่ะคือสภาพป้ายแดงครับ ก็อายุหลักเดือนอะเลขไมล์หลักร้อยอ่ะของดีๆหายากแบบนี้แป๊บเดียวหมดแน่นอนเชื่อผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่กับ All New Mitsubishi Triton ครับแต่ว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนรอคอยครับนั่นก็คือรุ่น Athlete นั่นเองฮะในที่สุดครับก็มากันสักทีนะฮะแล้วก็อันนี้ผมประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับรุ่น Athlete ของทาง Big Up เองนะครับรถล็อตนี้เนี่ยเป็นรถเขาเรียกว่ารถ display จากทาง Mitsubishi Motor ฮะ นะครับจำนวนประมาณ 20 กว่าคันเนี่ยเป็นรถ display หมดเลยครับรถ display คืออะไรคือรถที่ตั้งโชว์ตามบูธตามงานต่างๆนั่นเองนะครับหรือว่าโชว์อยู่บนโชว์รูมนั่นแหละนะฮะไม่ใช่รถที่ผ่านการใช้งานเหมือนพวกรถ demo หรือว่าพวกรถทดลองขับนะอันนั้นมันคนละประเภทกันนะครับเพราะฉะนั้นรถล็อตนี้เองอ่ะผมการันตีเลยนะว่าแต่ละคันที่เรามีนะฮะเป็นรถสภาพป้ายแดงเลยอย่างคันนี้เองนะผู้ชม อายุรถยังไม่ถึงเดือนเลยฮะเลขไมล์หลักร้อย มันคือรถป้ายแดงนั่นแหละนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยสวยฮะราคาไม่ถึง 800,000 นะรถของ Big Up นะรถล็อตนี้ราคาดีมากเลยถ้าไปดูป้ายแดงป้ายแดงเขาจะอยู่ประมาณ 1,120,000 กว่าบาทนะก็ กระบะยุคนี้ค่อนข้างแพงเหมือนนะราคาป้ายแดงเนาะแต่ทั้งนี้ครับใครอยากได้เลยนะมันคุ้มมาเลยนี่เรามีประมาณ 20 กว่าคันนะครับแล้วก็อายุน้อยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคตัวรถบ้างนะครับตัว Athlete แบบนี้เนี่ยเขามีความแตกต่างจากพวก Mitsubishi Triton ตัว Plus หรือว่า Ultra Plus ตรงไหนบ้างก็ต้องบอกว่าเยอะครับอย่างแรกเลยที่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยคือสีฮะสียามาบุกินะฮะเอาง่ายสีส้มแต่เขาเรียกเป็นชื่อญี่ปุ่น <laughs> ยามาบุกินะฮะสีส้มแบบนี้ท่านผู้ชมจะมีแค่ในซีรีส์ที่เป็น Athlete เท่านั้นครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดารุ่นแบบว่าตัว Plus Ultra Plus อะไรแบบนี้จะไม่มีนะฮะถ้าคุณต้องการรถสีส้มแบบนี้สวยๆแบบนี้ต้องมาที่ Athlete อย่างเดียวนะฮะแล้วก็พวกชุดแต่งรอบคันทั้งหมดเลยก็จะมาในตามสไตล์ Athlete ท่านผู้ชมเนี่ยพวกซุ้มล้อพวกสีล้ออะไรพวกนี้ครับพวกวัสดุที่ด้านหน้ารวมถึงดีไซน์กันชนเองเนี่ยก็จะมาในสไตล์ Athlete หมดเลย ด้านหลังตรงท้ายเองเนี่ยครับมี sport bar ด้วยเนี่ยราวหลังคาอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะหูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำกราไฟต์หน่อยเนี่ยนะฮะมันจะมีความแตกต่างจากตัว Ultra Plus หรือตัวรุ่น Plus ปกติค่อนข้างเยอะพอสมควร1ครับคุณได้สีพิเศษ2ครับคุณได้ชุดแต่งแท้จากโรงงานและเป็นชุดแต่งที่มีในเฉพาะ Athlete เท่านั้นด้วยถามว่าชุดแต่งแบบนี้เราซื้อตัวธรรมดามาทำเพิ่มได้ไหมมันได้แหละแต่มันเป็นงานประกอบคนนะมันไม่ใช่งานแบบเครื่องจักรอ่ะเพราะฉะนั้นความแม่นยำอะไรพวกนี้มันสู้งานจากโรงงานไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าคุณต้องการอะไรที่มันมีความพิเศษแบบนี้จริงๆผมแนะนำให้มันดูตัว Athlete แบบนี้จะ work ที่สุดท่านผู้ชม นะฮะส่วนพวกเรื่องระบบอำนวยความสะดวกต่างๆของตัวรถเองเนี่ยเขาอ้างอิงมาจากตัว Ultra Plus นะครับก็คือระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Diamond Sense นะฮะให้ระบบนี้มันเป็นความปลอดภัยแบบ 360 องศาครับ 360 องศายังไงผมอธิบายอย่างนี้นะครับด้านหน้าเองเนี่ยเซ็นเซอร์มีให้นะครับกล้องหน้ามีให้ระบบเตือนช่วยชะลอความเร็วทางด้านหน้ามีให้นะครับ Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้มีให้และเป็นแบบแปรผันด้วยนะครับกล้องมองข้างมีให้ระบบ Blind Spot มีให้นะครับ Keyless อะไรตรงนี้ก็มีให้ส่วนด้านท้ายเองครับเซ็นเซอร์กล้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบเตือนมืออับสายตาหรือที่เรียกว่า RCTA ก็มีครบเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆที่เขาเรียกว่า Diamond Sense 360 องศาคือแบบนี้แหละฮะความปลอดภัยรอบคันมีให้คุณในรถคันนี้คันเดียว เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะ อย่าลืมนะราคาไม่ถึง 800,000 นะแต่ได้ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ไม่คุ้มไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะฮะแต่ทั้งนี้ยังไม่หมดท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ผมเคยมีนำเสนอตัว Mitsubishi All New Triton ที่เป็นรุ่น Plus กับ Ultra Plus ไปใช่ไหมแต่ผมไม่เคยนำเสนอเทคโนโลยีที่มันเหมาะกับยุคปัจจุบันนี้ นั่นก็คือระบบการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับตัวรถสามารถเชื่อมต่อผ่านพวกแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับซึ่งเรื่องการใช้งานระบบเชื่อมต่ออะไรพวกนี้เหมือนจะฟังดูแล้วใช้ยากใช่ไหมท่านผู้ชมแต่ใช้ไม่ยากครับผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันอย่างตอนนี้เองเนี่ยผมมีแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเชื่อมต่อกับตัวรถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเล็กๆน้อยๆดีกว่านะว่าประโยชน์ในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันพวกนี้มันคืออะไรนะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะตอนนี้เชื่อมต่อแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยรถล็อกอยู่ใช่ไหมครับผมจริงๆรีโมทก็มีมันก็กดได้แต่ผมอยากจะแบบปลดล็อกจากโทรศัพท์อ่ะมันก็ทำได้เหมือนกัน นะฮะแต่แค่ว่าการใช้โทรศัพท์เนี่ยมันกดปุ๊บมันจะไม่ได้แบบ feel เหมือนรีโมทนะต้องรอหน่อยนึงนะครับอย่างเมื่อกี้กดปุ๊บก็รอประมาณสัก3วินะฮะเนี่ยปลดล็อกแล้วอ่ะผมจะกลับไปล็อกเหมือนเดิม นะครับให้สังเกตที่กระจกนี่เห็นไหมหูกระจกก็จะพับนะครับ มันทำได้แค่นี้เหรอไม่นะมันทำได้เยอะกว่านี้อีกท่านผู้ชมผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับอย่างเช่นอนาคตเนี่ยเราเกิดเหตุอุบัติเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอย่างเช่นรถจนถูกโจรกรรมฟังดูน่ากลัวนะ เกิดขึ้นได้นะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงถ้ารถคุณถูกโจรกรรมจริงๆขึ้นมาเนี่ยตัวรถเขามี GPS ครับ คือตัวรถเนี่ยคุณเปิดแมปดูได้ดูได้เลยว่ารถตอนนี้จอดอยู่ที่ไหนเขาจะแจ้งสถานที่ตำแหน่งปัจจุบันให้เลยนะฮะเนี่ยกดดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไอ้ระบบเนี้ยมันยังสามารถกดเสียงแตรได้ด้วยนะ เอาไว้ใช้กรณีอย่างเช่นเราไปห้างอ่ะแล้วเราไปจอดตามเสาอะไรพวกนี้จอดตามที่จอดแล้วเราจำไม่ได้ว่าเฮ้ย ชั้นไหนเสาอะไรเบอร์อะไรผมก็เจอบ่อยนะเหตุการณ์แบบนี้ผมเองก็เป็นนะขึ้นไปจอดแล้วแบบไม่ลืมแล้วรถจอดไหนหาไม่เจอบางทีมันเดินหามันเสียเวลาเนาะอันนี้ไม่ต้องเลยฮะโอเค อยากรู้ใช่ไหมว่ารถอยู่ไหนครับโอเค กดเนี่ยผมกดแล้วกดแตรนะฮะเดี๋ยวสักพักนึงครับเนี่ยดังแล้วเนี่ย หารถได้แล้วนะเนี่ยค่อนข้าง อำนวยความสะดวกได้เยอะนะรวมถึงครับสั่งสตาร์ทเปิดแอร์อะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยเนี่ยแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าแอร์เนี่ยจะสตาร์ทแล้วจะอยู่ที่กี่องศาแล้วจะสั่งแบบว่ากำหนดเวลาไหมว่าจะเปิดกี่นาทีแล้ววันนี้เปิดไหมวันนี้เปิดไหมจันทร์เปิดไหมพุธเปิดไหมอะไรพวกนี้มันสั่งได้หมดถ้าเราไปตั้งค่ามันนะแต่อันนี้ผมจะ test ในส่วนของการแค่แบบสั่งสตาร์ทนะครับ จากทางโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวพอนะครับข้อดีมันจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเวลากดระบบอะไรพวกนี้อย่างเช่นรถมันจอดตากแดดอยู่ ผมอยากจะแบบว่ามันตากแดดอ่ะมันร้อนอ่ะเรา ไม่อยากขึ้นไปนั่งอ่ะเราก็สามารถสั่งสตาร์ทจากตรงนี้แทนได้ครับแล้วข้างในแอร์มันก็จะเย็นเป็นปกติ นี่คือข้อดีของการใช้งานการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือแบบนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับสำหรับรถกระบะในยุคนี้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆด้านนอกนะท่านผู้ชมว่าตัวรถเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับหน้าตา Athlete เขามีความแตกต่างจากตัว Ultra ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็สภาพเนี่ยสภาพป้ายแดงต่อราคามือ2เป็นยังไงเนี่ยผมก็ให้ดูหมดแล้วนะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะใครได้ไปก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ยังไม่หมดนะครับในส่วนของตัว ห้องโดยสารเองด้านในเนี่ยก็มาแบบว่าโอ้โหคนละแบบเลยนี่อย่าง Athlete คันนี้ท่านผู้ชมวัสดุด้านในครับเขามาแบบว่าดูสปอร์ตเท่ๆเลยอ่ะเบาะสีส้มนะครับแล้วก็เนื้องานวัสดุที่รองรับสรีระเราเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆพวกผ้าหนังกลับนะครับแล้วก็รายละเอียด texture คือสวยงามมากนะฮะส่วนเรื่องของสภาพเองอันนี้คือรถใหม่ท่านผู้ชมไม่มีรอยอยู่แล้วนะครับใหม่กริบ 100% เลยอันนี้ผม firm ให้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่นั่งตอนหลังเองเขามีแอร์แยกมาให้ด้วยนะครับนี่ G เดียวจบเลยไม่ต้องไปพึ่งแอร์ด้านหน้านะผมว่าแบบนี้ work กว่านะฮะก็ ค่อนข้างที่จะเข้ากับยุคสมัยนี้มากนะรถเดี๋ยวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยมาแต่มาดูด้านท้ายนิดนึงอันนี้ sport bar นะนี่ติดให้จากโรงงานนะครับด้านหลังเองเซ็นเซอร์มีอยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังมีให้ระบบเตือนเมื่อสายตาด้านหลัง RCTA พร้อมให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพ liner เองท่านผู้ชมคือของใหม่ครับไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยครับนี่คือรถใหม่จริงๆนะท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ครับว่าใหม่ประมาณไหนถ้าหากว่าคุณขึ้นไปบนโชว์รูมอ่ะ ผมไปดูมาแล้วบนโชว์รูมนะครับสภาพบนโชว์รูมเป็นยังไงคันนี้คือเป็นแบบนั้นเลย ใหม่ขนาดนี้เลย นะครับโหเจ๋งนะราคาไม่ถึง 800,000 ได้ทุกอย่างคือแบบเป็นป้ายแดงแต่ก็ยังไม่หมดเท่านั้นท่านผู้ชมตัวรถ Athlete เขายังมีความพิเศษกว่ารุ่นปกติ อีกอย่างหนึ่งฮะ นั่น <laughs> ก็คือตัวเครื่องยนต์นั่นเองชื่อเครื่องเนี่ยเอาจริงๆเขาจะเรียกว่า Hyper Power เหมือนกันนะครับทั้งตัว Plus Ultra Plus แล้วก็ Athlete เนี่ยเขาจะเรียกว่า 2.4 Hyper Power นะแต่ว่าสำหรับรุ่น Athlete อ่ะเขาไม่ใช่ VG Turbo ครับเขาไม่ใช่ Turbo แปรผันแต่เขาเป็นลักษณะ Two Stage Turbo Charger นะ เครื่องดีเซลมี Turbo Charger 204 แรงม้านะครับ470 แรงบิดนิวตันเมตรแรงกว่ารุ่น Plus แล้วก็ Ultra Plus พอสมควรฮะเนี่ยฮะได้เพิ่มมา <laughs> ใครอยากได้กระบะแบบว่าเอา feeling แรงๆคันนี้น่าจะใช้ได้นะฮะแต่ว่าเรื่อง feeling เองเนี่ยว่าจะแรงประมาณไหนแรงสมชื่อกับตัวเครื่อง turbocharger ไหมเดี๋ยวไปดูกันในช่วงทดลองขับได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยดีกว่านะครับซึ่งระหว่างทดลองขับเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายระบบอธิบายฟังก์ชันแล้วก็เรื่อง feeling ให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับแต่เมื่อกี้สตาร์ทนิ่งเลย <laughs> นิ่งไปเลยนะเมื่อกี้ ไม่สั่นไม่อะไรเลยนะครับก็รถใหม่อะเนาะนะครับแอร์ก็ เย็นปกติเนาะ รถใหม่ไม่ห่วง นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันท่านผู้ชมเรื่อง feeling ของเครื่องยนต์ตัวใหม่เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่กล้องติดปกตินะครับแล้วตอนผมถอยเนี่ยถ้าเดี๋ยวมีรถสวนไปสวนมาเขาจะแจ้งเตือนด้วยนะเตือนพวกมุมอับสายตานะแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับเขาก็ไม่เตือน เนี่ยมันลื่นๆเลยนะเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างลื่นไหลหมดแล้ว ได้กลิ่นเนาะผมได้กลิ่นไอ้นี่อยู่นะตอนนี้กลิ่นแบบมันมีกลิ่นป้ายแดงอ่ะท่านผู้ชมกลิ่นแบบ กลิ่นวัสดุอะไรพวกเนี้ยกลิ่นเบาะ กลิ่นแบบ รถออกจากโรงงานนะมีกลิ่นเนี้ยกลิ่นป้ายแดง ผมไม่ได้กลิ่นนี้มานานแล้วเหมือนกันนะ แต่ก่อนอยู่ป้ายแดงจับรถป้ายแดงบ่อยครับมันจะกลิ่นประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพวกเรื่อง ฟังก์ชันเรื่องระบบดีกว่าท่านผู้ชมก็ตัวรถเองเนี่ยฮะเห็นไหมดีไซน์อะไรพวกนี้เขาก็มีการอัปเกรดจาก ตัว Triton โฉมเดิมไปเยอะพอสมควรครับเรื่องหน้าจออะไรพวกนี้เห็นไหมมันก็ใช้งานง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขับไปแล้วก็ลองเล่นๆไปเลยแล้วกันนะอ่ะผมขับปุ๊บผมอยากจะเปิดแผนที่เนี่ยกดได้เลยเห็นไหม นะครับแล้วถ้าอยากจะเพิ่มจุดหมายล่ะทำอะไรได้บ้างไหมกับการเพิ่มจุดหมายนะครับ สักครู่นะฮะ อยากจะเพิ่มจุดหมายนะครับไปไหนดี ผมเอาไป ไหนดีเลยอ่ะแต่พิมพ์เลยนะขับไปพิมพ์ไปนี่แหละมันไม่ได้ใช้งานยากท่านผู้ชมแต่จริงๆ จะทำแบบผมนะ <laughs> คือผมมันจะค่อนข้างชินกับรถนะฮะก็เลยแบบสะดวกหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไป BIG AUTO สาขาปทุมดู นะฮะแต่จริงๆผมขับผมไม่ได้กังวลไงเพราะว่าล็อกเลนอะไรพวกนี้มันทำงานอยู่แล้วอ่ะเนี่ย ขึ้นหมดเลยนะโอ้แล้วขึ้นละเอียดด้วยนะครับแล้วขึ้นหลายที่ด้วย <laughs> BIG AUTO กรุงศรีอะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวผมไปไหนดีไป BIG AUTO ปทุมเนอะ มีไหม ขึ้นไหมอันนี้เรากดให้ดูกันสดๆนี่อยู่เบอร์7 BIG AUTO ปทุม นะฮะ แต่ผมไม่ได้ขับไปถึงปทุมหรอกอันนี้เซตให้ดูครับว่ามันใช้งานไม่ยากท่านผู้ชมเรื่องระบบเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จาก 22 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวโค้งซ้ายและหลังจากนั้น
มีเสียง มีอะไรบอกด้วยเห็นไหม
ขับตามสาย 9
นะครับแล้วก็ข้อดีของการใช้ Navigator ยุคนี้เห็นไหมมันจะมีแบบพวกไอคอนเนี่ยมีปั๊มมีอะไรบอกหมดเนี่ยเผื่อกลางทางเราอยากเติมอยากอะไรเราก็ไปได้เนี่ยครับแล้วก็ถามว่าตัวจอเองอ่ะ touch screen เป็นไงบ้างไหลลื่นไหมก็ปกตินะผมไม่ติดนะจอ ผมขอแค่แบบใช้ง่ายๆพอแค่นั้นนะครับข้อมูลตัวรถอะไรดูผ่านจอนี้ได้หมดนะครับเนี่ย Mitsubishi Connect ที่ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ให้ดูก็อยู่นี้หมด นะไปกดยกเลิกได้เปลี่ยนมือถือเปลี่ยนอะไรได้ทำได้หมดนะฮะ ค่อนข้างต้อง work นะระบบพวกนี้นะครับตัวจอก็ดีขึ้นเยอะท่านผู้ชมถ้าเทียบกับตัว gen ที่แล้วมันแบบ ผมก็ไม่อยากบูลลี่ gen ที่แล้ว <laughs> gen ที่แล้วเขาจอก็จะแบบยากใช้งานยากเอาจริง gen ที่แล้ว พูดเรื่องระบบพวกนี้นะแต่พอมา gen นี้เขาแก้ไขเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดี perfect นะฮะมาแต่มาดูเรื่อง feel การขับแล้วก็พวกระบบไอ้ Diamond Sense บ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นไอ้ ตัวแบบ Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าเป็นไฟหน้า auto เนาะฝนเริ่มตกแล้วเผื่อจะติดนะครับผมเปิดเซตไว้ก่อนเนาะคราวนี้เดี๋ยวมาดูนี่ตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับว่าเขาจะเปิดใช้งานแล้วมันจะ smooth ไหมอันนี้ผมเซตความเร็วไว้สัก70ละกัน อันนี้จับอีซูซุคันหน้าอยู่เนาะ โอ้ smooth นะจับแม่นด้วยแล้วก็ smooth ด้วยนะฮะนี่ เอาเซตระยะห่างเอาใกล้ๆหน่อยนะขีดเดียวเอาขีดเดียวนะฮะเดี๋ยวเขาจะจับตอนนี้จับมอเตอร์ไซค์อยู่แหละตอนนี้ ดูแล้วเดี๋ยวเขาจะจับรถข้างหน้าแล้วนะฮะจับในรถขนของข้างหน้าแล้ว ความเร็วก็รถ smooth ท่านผู้ชมไม่กระชากไม่กระชากเอาจริงนะครับเปลี่ยนเลนแล้วเดี๋ยวเขาก็จับแท็กซี่ไหมจับเหมือนกันนี่ โอ้ยง่ายง่ายขึ้นเยอะท่านผู้ชม Adaptive Cruise Control แบบ ยุคนี้ใช้ง่ายขึ้นเยอะถ้าถามแบบยุคที่แล้วมันมีอ่ะในหลายๆแบรนด์นะแต่มันใช้แบบ ผมว่ามันไม่ค่อย smooth อ่ะแต่พอมันเป็นเนี่ย gen เนี้ย smooth ขึ้นเนี่ย สบายๆเลย เรื่องระบบผมว่ามันใช้งานง่ายขึ้นเยอะรถยุคนี้ตั้งแต่ตอนเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแล้วนี่ผมไม่ได้กดคันเร่งนะปล่อยรถก็จัดการเองนะเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยน่ะจับเจอน่าจะจับเจอมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวความเร็วตกเนี่ยเจอได้นะ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นสบายๆเลยเนี่ยใช้งานในเมืองก็ได้ท่านผู้ชม ได้หมดเลยอ่ะคุณจะแบบในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมกลับมาคุมเองก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เราสาธิตให้ดูนะว่ามันใช้งานง่ายจริงคือถ้าผมไปนอกเมืองอ่ะผมเปิดทิ้งเลยนะ Adaptive Cruise Control คือมันตรงอย่างเดียวไง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะแต่ในเมืองก็ดูจังหวะเอาครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็เปิดเหมือนกันในเมืองอ่ะ นอกจากจะเจอแบบอะไรที่แบบโค้งๆเยอะๆอาจจะปิดนะอาจจะคุมเองอะไรประมาณนี้นะฮะ ใช้ไม่ยากนะมาเดี๋ยวมาดูเรื่อง feeling บ้างดีกว่าท่านผู้ชมนะครับ บอกอย่างนี้กัน อันนี้มันคือ feeling รถป้ายแดง มันเป็นยังไง feeling รถป้ายแดงอย่างนี้ท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่พูดอัตราเร่งนะ feeling ป้ายแดงอ่ะมันจะมีลักษณะที่ตัวรถเขายังไม่พ้นช่วง run-in ครับตัวเครื่องยนต์นะครับของเหลวระบบเบรกอะไรพวกนี้พวกชิ้นส่วนต่างๆอ่ะมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะผู้ชมนี่คือ feel ป้ายแดงมันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวพอพ้นช่วง run-in เนี่ยพ้น 1,000 กิโลปุ๊บคุณจะรู้สึกแล้วว่าไอ้เครื่องแน่นขึ้นไอ้เบรกดีขึ้นเราสามารถกดคันเร่งและเรียกประสิทธิภาพเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นถ้ารถที่พ้น run-in มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่คันนี้ มันแค่ยังไม่พ้น run-in เนาะ ผมก็ไม่อยากกดคันเร่งเยอะเท่าไหร่แต่จริงๆมันไม่ได้กดคันเร่งเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้มันเครื่อง turbocharger ท่านผู้ชม คือเขาแรงอยู่แล้วเนาะ เนี่ยสบายๆเลยฝนเริ่มตกแล้วด้วยดูสิ ไฟหน้าออโต้ทำงานเปิดกันมา ลื่นนะจริงๆเครื่องลื่นนะคุณผู้ชมไม่มีสะอึกไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
คำเตือนถนนลูกรัง
ฝนตกด้วย เป็นไงมีบอกเลย นะครับก็คือระบบผมเปิดหมดเนาะจะดูว่าตัวรถเขาทำอะไรได้บ้างนะ แล้ว feel ดีพวงมาลัยไฟฟ้าเบาด้วยเนี่ย น้ำหนักดีเลยนะฮะ แต่ถ้า run-in ครบ1,000 กิโลนี่ดีกว่านี้อีก <laughs> แบบ feel ป้ายแดงมันจะเป็นแบบนี้ฮะความเร็วก็มาง่ายๆนะตอนนี้ความเร็วอยู่100นะแต่รอบคือแบบ 1,100 รอบมันแรงอยู่นะมันขับไม่เหนื่อยเนี่ยเครื่องที่แรงมีแรงม้าแรงบิดเยอะๆซีซีเยอะๆมันได้เปรียบตรงนี้เนี่ยเราขับเราจะไม่เหนื่อย ผมกดคันเร่งไปแบบถ้าตีเป็น 100% ผมกดไปประมาณ 5% ใช้น้ำหนักกดไปแค่นั้นนะรถมันวิ่งสบายๆเลย นะฮะ แต่ก็อยากลองประสิทธิภาพดูเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองแบบแย่ๆดูแล้วกันแต่ดูแล้วกันนะฮะปุ๊บกดกระแทกเข้าไปแล้วโอ้โห โหแรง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  แรงเลยนะฮะ ถ้าเป็น Ultra Plus ไม่ใช่ feel นี้ Ultra Plus ไม่มีอย่างนี้นะ ไม่ได้พุ่งขนาดนี้นะ Athlete พุ่งฮะก็คือเครื่อง เขาจูนมาคนละแบบอะ Ultra Plus มันประมาณ180แรงม้านะ แล้วก็เป็น VC Turbo อันนี้มันเป็น Turbocharger 204แรงม้ามันแรงกว่าท่านผู้ชมแรงกว่าแบบชัดเจนอะ แต่ว่า character ของความเป็น Triton ยังอยู่นะคือมันจะแรงแบบ smooth ฮะมันไม่ได้แรงแบบหลังติดเบาะเหมือนในตัวโฉมเก่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นมันจะ smooth ฮะหลายๆคนชอบ feel นี้นะผมเองผมก็ชอบ feel นี้ feel แบบแรงแต่ไม่กระโชกคุกฮากเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ขับสบายเนี่ยผมขับมือเดียวตลอดเลยเห็นไหมเห็น ช่วงล่างเองก็มันใหม่แล้วคุณผู้ชม มันนุ่มอยู่แล้ว ทุกอย่างลื่นไหลหมดเอาง่ายๆนะฮะสำหรับรถคันนี้เองเนี่ย จริงๆมันมีระบบพวกตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้วยนะแล้วก็ชะลอความเร็วไอ้ forward collision system อ่ะแต่อันนี้ผมขอไม่สาธิตแล้วกันเอาไว้ถ้าเจอสถานการณ์แบบฉุกเฉินจริงๆเดี๋ยวเขาก็ติดแหละ นะฮะแต่ถ้าจะไปขับจี้ผมไม่เอาดีกว่าไม่ปลอดภัยนะอันนี้ไปเรื่อยเทให้ดูเลยนะว่าตัวรถเนี่ย มันเป็นยังไง feeling เป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกกันว่ามันคือรถป้ายแดงอะนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ feel รถมือสองนะตอนนี้มันเป็น feel รถป้ายแดงแท้ๆเลยอะถ้า run-in พ้นเสร็จผมว่าน่าจะขับสนุกกว่านี้นะฮะมาแต่ให้หมดท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเล่นระบบอื่นๆบ้างนะครับก็เดี๋ยวลอง โค้งนี้ดีกว่า <laughs> ลองแบบหักเล่นๆดูอยากรู้ว่ามันโยนเยอะไหมเมื่อกี้ผมขับ smooth เนาะ ป๊อป ไอ้ นี่ไม่เยอะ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  ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยคือโยนอยู่แล้วถ้าขับแบบเมื่อกี้นะแต่แบบปกติถ้ามาโค้งแบบอย่างเงี้ยมันจะแบบ คือตัวมันจะเป๋อะแต่อันนี้ไม่อันนี้นิ่งนะผู้ชม นิ่งอยู่นะฮะ แต่ผมมุดเลยแล้วกัน นี่ได้ความคล่องตัวด้วยกระบะเนาะ ไปได้ไหมขวาขวาไปได้ไปฮะเนี่ย นิ่งนะ ปกติถ้าขับแบบเนี้ยแล้วเป็นกระบะยกสูงอ่ะมันจะแบบพอเข้าเมื่อกี้ผมอยู่ซ้ายใช่ไหมพอผมเข้ามาเลนเนี้ยมันจะมีเป๋ๆหน่อยถ้าเป็นทั่วๆไปอ่ะแต่คันนี้ไม่เป็นครับคันนี้นิ่งเลยนิ่งกริบเลยเข้าเลนปุ๊บแล้วตรงได้เลยผมว่ารถมันใหม่ได้แหละ <laughs> ทุกอย่างมันเลยดูแบบมันดูลื่นไหลมันดูนิ่งไปหมดเนี่ยช่วงล่างไม่มีตึงตังอยู่แล้วนะครับแต่ผมลองมุดซ้ายดูเน้นความคล่องตัวหน่อยนึง มีเตือน blind spot นะฮะ มีรูไหมมีไปฮะแต้งเล็กน้อยนี่ ว้าวไง ทันใจนะผู้ชมถ้าเป็น Athlete อะ ไอ Ultra Plus มันแรงอยู่แล้วนะจริงๆไอรุ่น Plus กับรุ่น Ultra Plus ที่เป็นเครื่อง Hyper Power ที่แบบเป็นตัว VG Turbo อะเครื่อง VG Turbo มันแรงอยู่แล้วนะแต่พอมาเป็น Turbo Charger มันแรงกว่าเดิมอีก แต่แรงและสุภาพอะคือเห็นไหมเมื่อกี้ผมขับอะมันไม่มีแบบ ถูกแรง G อัดไม่มีเลยท่านผู้ชม smooth มากนะครับ โอ้ใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้ดีเลยแหละนะครับดูทรงแล้วแบบว่า แม้ว่าจะเป็นขับ2นะ แต่ใช้งานนอกเมืองก็ได้สบายเลย ตราบใดที่คุณไม่ออฟโรดอ่ะ สบายเลยครับนอกเมืองก็ได้ในเมืองก็ดี ในเมืองระบบอะไรก็เปิดผมก็ทดสอบไปดูแล้วมัน ก็ลื่นไหลเห็นไหมมันก็ไม่ได้ใช้งานยาก ลองเบรกดูฮะนี่ นิ่งๆเลยเห็นไหมไม่มีแบบเบรกแล้วแบบเขาเรียกว่าไงนะกระชากอ่ะ เบรกแล้วแบบหน้าทิ่มท้ายยกอ่ะไม่มีเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงนี่ สุดยอดมากรถกระบะยกเที่ยวจริง นะครับก็ผมมองว่านะสำหรับคันนี้ หนึ่งความคุ้มก่อนเลยหนึ่งคุณมันเป็นรถใหม่ไงท่านผู้ชม มันเป็นรถป้ายแดงที่ผมมองในเรื่องความคุ้มเนี่ย ทุกอย่างมันก็ใหม่หมดนะดีไซน์ก็ใหม่วัสดุอะไรก็ใหม่นะครับกลิ่นรถใหม่ก็มี ตัวเครื่องยนต์เองตอนผมสตาร์ทก่อนจะออกมากดปุ๊บนิ่งฮะคือมันติดนะแต่มันนิ่งมันไม่สะเทือนมันมีความแตกต่างจากดีเซลสมัยก่อนเครื่องดีเซลสมัยก่อนมันกดปุ๊บมันจะคือมันจะสั่นเนาะ เนี่ยฮะแล้วเสียงเครื่องเสียงอะไรก็แทบไม่เข้าเลยเสียงลมอีกเนี่ย นี่ผมอยู่ประมาณ110นะ เนี่ยเสียงลมเข้าน้อยมากอะ ดีกว่าเดิมเยอะบอกเลย นะครับเนี่ยคุ้มแรกก็คือมันเป็นสภาพใหม่ทุกอย่างมันใหม่หมดเลยนะครับเอาไปใช้งานตอนนี้เลขไมล์มัน800นะคุณอาจจะต้อง run-in นิดนึง นะอาจจะต้อง run-in หน่อยนึง โอ้ถ้า run-in ถ้า run-in มาแล้วนี่ขับสนุกกว่านี้นะแต่ก็ยอมๆเลยฮะเข้าใจได้รถใหม่
คำเตือน ถนนลูกรัง
เนี่ยแล้วผมชอบอันเนี้ยเห็นไหมเจอแบบไอ้ทางที่มันไม่เรียบอะเตือนด้วยอะตัวรถเขาตรวจจับหมดเลยไอ้ Diamond Sense ของเขาเนี่ย ชอบตรงเนี้ย เจออะไรก็เตือนเจออะไรก็เตือนนะฮะเดี๋ยวให้คนเอาข้ามก่อนเนาะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทตรงนี้ดูอัดเลยแล้วกันมา run-in ให้เดี๋ยวเราอัน run-in ให้นะฮะ โอ้ เห็นไหม แรงนิ่งไหลลื่นนะฮะ <laughs> รถใหม่ นะครับ ใช้ได้นะฮะก็คุ้มแรกก็ประมาณนี้นะฮะสภาพมันค่อนข้างใหม่สองอย่างที่สองท่านผู้ชมราคาเองเนี่ย ราคาคันนี้ 799,000 นะ <laughs> ป้ายแดงเอา 1,120,000 กว่าบาทเนี่ย แต่มานี่คุณก็ได้รถใหม่เลยเนี่ย feel ใหม่ๆเลยคุณได้ run-in รถด้วยเอาจริงเอาไปใช้งานนะ ฮะ option อะไรก็ให้มาครบจบในตัวนะเนี่ยกระจกตัดแสงอะไรก็มีให้นะครับระบบแจ้งเตือนต่างๆที่ผมขับมาเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมเราแจ้งเตือนทุกอย่างเลยเจอเนินเจอทางแบบทางไม่เรียบอ่ะเขาก็แจ้ง นะครับ Adaptive Cruise Control ใช้งานง่ายกดจึ๊ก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 ปุ่มเดียวจบ <laughs> ให้มันง่ายมากเห็นไหมฮะ Navigator เมื่อกี้ผมก็ขับไปแล้วผมก็เล่นไปให้ดูด้วย คือเล่นแบบไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวรถจะไถลออกนอกเลนเพราะว่าตัวระบบแจ้งเตือนอะไรพวกนี้มันมีให้เยอะอยู่แล้ว นะครับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายต่างๆก็ มีครบหมดเนี่ยอย่างมือถือเนี่ย wireless charge ใช่ไหมผมก็วางขึ้นมาเมื่อกี้ผมก็วางชาร์จทิ้งไปเลย นะฮะชาร์จแล้วสบายๆนะฮะ USB-C ก็มีด้านหน้าก็มีเหมือนด้านหลังเลยนะครับด้านหลังก็แผงนี้เหมือนกัน USB-C นะครับ USB-A ช่องต่อไฟ 12 โวลต์อะไรพวกนี้มีนะฮะเกียร์ สบายๆสวยๆเลยนะฮะแล้วก็เล่นเป็น manual ได้นะตัวเกียร์เนี่ยแต่เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นนะ อ่ะลองเป็น manual หน่อยก็อันนี้เกียร์5แต่ผมถอนเกียร์เลยแล้วกันดูซิเขาจะ กระชากมากน้อยขนาดไหนเนาะอ่ะถอนนะ โอ้ smooth ปกติขับแบบนี้ถ้าถอนเกียร์ลงอ่ะ ด้วยรอบประมาณสักพันรอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกมีติดกระชากหน่อยถูกไหม แต่ไม่มีอันนี้ไม่มีเลย smooth smooth เลยอ่ะเดี๋ยวผมถอนอีก เนี่ย smooth smooth นะครับ ใช้ได้เนี่ย ทำมาดีขึ้นเยอะ โห เหมือนกับว่ามิตซูบิชิอ่ะ เขาทำการบ้านมาค่อนข้างหนักท่านผู้ชม gen ที่แล้วอ่ะ อะไรที่แบบว่ามันดูแย่ <laughs> จะคำนี้แล้ว gen ที่แล้วอะไรที่มันดูแย่ๆหน่อยดูแบบ คนใช้งานไม่ค่อยชอบอ่ะมา gen เนี้ย ปรับใหม่แก้ใหม่หมดเลย นะครับที่ผมชอบเลยอย่างแรกเลยไม่ใช่เครื่องนะคือมิตซูเขาเก่งเรื่องเครื่องอยู่แล้วเครื่องเขาแรงแต่ประหยัดน้ำมันนะแต่ไอสิ่งที่เขาแก้อย่างแรกเลยเนี่ยคือระบบการควบคุมพวงมาลัย ผมรู้สึกว่ารอบนี้เขามาแล้วเฮ้ยมันมีความ ขับแล้วใกล้เคียงรถเก๋งมากขึ้นครับวิสัยทัศน์มันดีอยู่แล้วอ่ะแต่แค่กระบะ ยุคเก่าๆมันจะแบบแต่เนี่ยพวงมาลัยมันจะคุมยากแต่เนี่ยเห็นไหม คุมง่ายๆเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เรื่องระบบเรื่องฟังก์ชันที่ควรจะมีในยุคนี้ใส่มาเรียบร้อยฮะ อะไรที่แบบเคยใช้คำว่ากักสเปคอะ ใน gen ที่แล้วอะ gen นี้ไม่มีฮะใส่หมดจัดเต็มเลยทุกอย่างเลยวัสดุเองก็ดูหรูหราดูแพงนะ ออกโทนสปอร์ตแต่ดูแพง texture ตัวเบาะถูกใจผมมากผมบอกเลย ตัว texture เบาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย คุ้มเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับรถ All New Mitsubishi Triton Athlete เนี่ยอายุรถหลักเดือนนะครับไมล์ก็อยู่หลักร้อยเนี่ย ราคา 799,000 นะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงผมบอกได้แค่ว่า พลาดไม่ได้อะ แม้ว่าเราจะมีรถเข้ามาอีกประมาณ 20 กว่าคันเนาะแต่ผมเชื่อว่า ไม่นานนะผู้ชมอีกไม่นาน ไม่เกินไตรมาสหนึ่งอะผมว่าล็อตเนี้ยหมดแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมจากที่ทดลองขับให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ต้องยอมรับเลยครับว่า มันใหม่อะทุกอย่างมันลื่นไหลไปหมดเลยนะครับระบบต่างๆที่เขาอัปเกรดมาในตัวนี้ก็ทำงานง่ายขึ้น นะครับตัวรถนี่คือแบบ โอ้โหทำได้ทุกอย่างอะนะฮะขาดแค่อย่างเดียวท่านผู้ชมสำหรับ Mitsubishi All New Triton คันนี้ ขาดเจ้าของ <laughs> นะครับแต่ทั้งนี้แม้ว่าตัวรถล็อตนี้เนี่ย Athlete เนี่ยเราจะรับเข้ามาประมาณ20กว่าคันนะครับแต่จะขาดเจ้าของไม่นานแน่ เชื่อผมสิแป๊บๆเดี๋ยวหมดสต็อกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากใครเล็งรถรุ่นนี้ไว้อยู่นะฮะคือแบบไปดูป้ายแดงไว้อยู่นะเล็งไว้อยู่แต่ยังไม่ได้ซื้อนะลองมาดูที่ Big Up นะครับแล้วพิจารณาเลือก Mitsubishi All New Triton Athlete ของทาง Big Up เป็นหนึ่งตัวเลือกก็น่าสนใจนะครับเพราะอย่างที่บอกราคามันไม่ถึง 800,000 อ่ะแต่เรื่องสภาพคือเป็นรถใหม่ป้ายแดงได้เลย นะฮะค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้นะครับท่านผู้ชมทาง Big Up เรายังมีความคุ้มค่าอื่นๆเพิ่มเติมด้วยครับอย่างเช่นตัวโปรโมชั่นเองเนี่ยถ้าท่านผู้ชมต้องการส่วนลดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ bigautocar.com ได้เลยนะครับทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปเพิ่ม 10,000 บาทได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ Mitsubishi All New Triton รุ่น Athlete คันนี้เองเนี่ยเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษ 1.29% ด้วยนะครับถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดงเลยท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตแล้วอยากจะรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยครับโดยไม่เสียดอกเบี้ยสูงสุดได้กันถึง6เดือนนะครับแล้วถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาหา Big Auto แล้วก็ Big Up ได้เลยนะครับทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับแล้วถ้าหากท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับสวัสดีครับ